Ja.
มาอีกแล้วจ้า กับเมนูอาหารช่วงเทศกาลแบบนี้ วันนี้บอกเลยว่ามาแปลกประหลาดหน่อย ซึ่งบอกเลยว่าคนที่นี่เขาชอบกินกันนะคะ ช่วงคริสต์มาสอะไรแบบนี้ นั่นก็คือเนื้อกวางจ้า บางบ้านบางปีเขาก็กินเนื้อกระต่าย เกิดมาก็ยังไม่เคยกิน มาเริ่มเลย อย่างแรก นี่เขาเรียกว่าสเปซเล่ เป็นเมนูที่ทำจากมือนะคะ แม่ Felix นะคะ แม่ของนางทำ แล้วก็กะหล่ำปีน้อยกะหล่ำปีม่วงหมักนะคะ จะมีความหวานๆเปรี้ยวๆเข้ากันกับเนื้อดี นี่เลยตัวเนื้อกวาง เขาก็ทำในเตาอบนะ จะมีความ rare นิดนึง ซึ่งดิฉันก็ไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะคะ จะขอเป็นชิ้นที่แบบค่อนข้างสุกหน่อย มันนอกมันนอกเนาะว่าไปแล้ว อะซอส แล้วก็จะเป็นเบอร์รี่หวานๆเข้ากับเนื้อดี อันนี้โอเค แต่ว่าก็อย่างที่บอกไม่อิน ดิฉันจะอินกับอันนี้มากกว่า นั่นก็คือผลไม้รวมแล้วก็ซอสโยเกิร์ต มันนอกจริงนางนี่